ที่จีนเองเขามีวันหยุดยาวนะครับในช่วงส่งท้ายปลายสัปดาห์ที่ผ่านมา ปรากฏครับคนส่วนใหญ่ก็ไปเที่ยวนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะไปเที่ยวกันใกล้ๆไม่ไกลสักเท่าไหร่นี่แหละครับ ก็ <coughs> เป็นช่วงวันหยุดของจีนนะครับกระทรวงท่องเที่ยวและวัฒนธรรมของจีนครับก็บอกว่าช่วงวันหยุดเทศกาลแข่งเรือมังกรก็คือตั้งแต่พฤหัสบดีถึงวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับมีคนจีนท่องเที่ยวมากกว่า 48 ล้าน8แสนคนก็คิดเป็นแค่ 50% ครับของนักท่องเที่ยวในช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้ว แล้วก็สร้างรายได้ประมาณ 12,300 ล้านหยวนครับคิดเป็นแค่ 31.2% ของยอดปีที่แล้ว <coughs> แปลว่านักท่องเที่ยวเนี่ยหายไปในแง่จำนวนคนนะครับครึ่งๆแต่รายได้เนี่ยหายไปมากกว่านั้นแปลว่าต่อคนที่ใช้จ่ายก็ค่อนข้างน้อยเหมือนกัน มณฑลที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้มากที่สุดในช่วงเทศกาลนะครับก็มีมณฑลกวางตุ้งเสฉวนเหอหนานชานตงแล้วก็เจียงซูครับ <coughs> แล้วก็มีอีกหลายมณฑลเลยที่เขาบอกว่าการท่องเที่ยวฟื้นตัวแข็งแกร่งมากก็คือที่เหอเป่ยไหหนานแล้วก็เสฉวนครับส่วนจุดหมายปลายทางยอดนิยมอย่างกรุงปักกิ่งปรากฏว่ามีนักท่องเที่ยวกับรายได้จากการท่องเที่ยวลดไปเยอะทีเดียวเพราะว่ามีการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับหลังจากมีการระบาดระลอกใหม่ตั้งแต่ 11 มิถุนายนที่ผ่านมา ซึ่งสถานที่ท่องเที่ยวในกรุงปักกิ่งครับดึงดูดคนมาเที่ยว 1,350,000 คนลดไปถึง 76.8% จากช่วงเดียวกันของปีที่แล้วแล้วรายได้ก็ลดไปใกล้ๆกันครับ 75.9% เหลือ 72 ล้าน4แสนหยวนนะครับ แล้วนับตั้งแต่วันที่ 22 มิถุนายนเป็นต้นมาจีนเองก็มีการเปิดสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศประมาณ 10,064 แห่งด้วยกันแต่ว่าเขามีการจำกัด <coughs> ไม่ได้ว่าจะไปเที่ยวกันได้เต็มที่เหมือนก่อนหน้าก็มีการจำกัดนักท่องเที่ยวไว้ที่ประมาณ 30% ของจำนวนปกติก็เป็นตามมาตรการนะครับการรักษาระยะห่างทางสังคมแล้วก็มีรายงานครับเว็บไซต์ China Daily บอกว่านักท่องเที่ยวประมาณ 40% เลือกที่จะเดินทางเที่ยวในเมืองในมณฑลที่อยู่ครับเพราะว่ายังกังวลยังกลัวเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด -19 แล้วก็มักจะขับรถไปเที่ยวเองด้วยครับก็เป็นการหลีกเลี่ยงการขนส่งสาธารณะนั่นเองครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรายการของทาง TNN ช่อง 16 และก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพราะว่าเรายังมีวิดีโอที่น่าสนใจอีกเยอะเลยทีเดียวครับส่วนใครที่ไม่อยากพลาดที่จะติดตามรับชมรายการสดๆนะครับก็สามารถดูได้ผ่านช่องทาง Facebook TNN Live ครับแล้วก็สามารถติดตามผ่านช่องทางอื่นๆได้ด้วยเพียงแค่กดลิงก์วิดีโอข้างล่างนี้ง่ายๆเท่านี้เองครับ